สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้สิมากินแม่เป้งมดแดงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอาหารชาวอีสานโดยเฉพาะคนจังหวัดศรีสะเกษนี่ มักสิกินแบบนี้แหละครับพี่น้อง แม่เป้งมดแดงเพิ่นยำใส่ตะไคร้อิหยังหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องครับ แล้วก็กินกับผักนี่ครับ นี่ละ ใบผักอีเลิศนี่ละ หรือใบอิหยังก่อเขาเอิ้นภาษาไทย ภาษาอีสานเอิ้นว่าใบอีเลิศนะครับพี่น้องครับ ใบชะพลูนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ แม่เป้งมดแดงยำนะครับ หรือว่าก้อย หรือว่ายำนี่แหละครับ ยำแม่เป้งมดแดง เดี๋ยวผมสิมากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดครับ เอาละครับพี่น้องครับ ผมก็สิมากินแม่เป้งมดแดงให้พี่น้องเบิ่ง มันสิมีผักกระโดนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิห่อด้วยผักกระโดนก่อนอันดับแรก เดี๋ยวสิห่อใส่ผักกระโดนให้พี่น้องเบิ่งก่อน วิธีการกินก็คือห่อใส่ผักกระโดนแนวนี้แหละครับพี่น้องครับ แล้วก็เดี๋ยว อื้อหือ กลมๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ แม่เป้งมดแดงมันเข้ากับผักกระโดนเด้อครับพี่น้อง อื้อหือ เดี๋ยวสิห่อใหม่ให้เบิ่งอีก ใส่ลูกโดดนำครับพี่น้องครับ ลูกหนึ่ง ห่อด้วยผักกระโดนนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ อื้อหือ ใส่ปากยำเลย อื้อหือ อร่อยครับ ผักกระโดนออกเปรี้ยวนิดนึง เข้ากับมดแดง เอ้า บาดนี้สิลองกับผักอีเลิศครับพี่น้องครับ ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูนะครับ สมุนไพรล้วนๆ เลยครับ มีตะไคร้ ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ แล้วก็ อื้อหือ เอาพี่น้องใบชะพลูได้ป่ะเนี่ย ยอดเยี่ยม แล้วผมมักผักกระโดนครับพี่น้องครับ นี่ครับใบกระโดน ผมกินกับผักกระโดนดีกว่าครับพี่น้องครับ นี่แหละครับห่อผักกระโดน แมงอีหยังเลยพี่น้อง มดตัวดำๆ อ่ะ ห่อผักกระโดนครับ อื้อหือ สุดยอดครับ เอาเป็นว่า นี่แหละครับพี่น้องครับ ของแซ่บคนอีสานบ้านเฮาครับ แม่เป้งมดแดง นี่ครับ เพิ่นก็สิเอาใส่ อื้อหือ สมุนไพรนะครับ ตะไคร้หลายๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ อร่อยมาก อ่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อ ที่ติดตามและก็รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ